สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Love Novel Channel by นุช พร้อมที่จะสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับร้อนรักแรงปรารถนา อี พี สี่ กันแล้วใช่ไหมคะ ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ณ ห้องจัดเลี้ยงของโรงแรมชื่อดัง โซจองมินมาร่วมงานนี้ โดยแต่งกายในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาว พร้อมกับสูทสีดำ แต่ไม่ผูกเนคไท แถมยังปลดกระดุมลงมาสองเม็ด เพื่อโชว์แผงอกล่ำสันของเขา เมื่อมาถึงงานก็มีนักข่าวมาขอถ่ายรูปและสัมภาษณ์ เขาก็ยอมให้นักข่าวถ่ายภาพจนพอใจ ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม แต่เรื่องการสัมภาษณ์นั้น เขาตอบเพียงสั้นๆว่า เขาจะต้องกลับมาที่นี่อีกครั้ง เพราะจะต้องมีงานถ่ายโฆษณา ซึ่งจะต้องถ่ายทำในระยะเวลาอันใกล้นี้ จากนั้นก็ขอตัวเข้าไปในงาน และไม่ว่าเขาจะอยู่ตรงไหน ก็มักจะเป็นจุดสนใจของสาวๆที่มาร่วมงานนี้ แต่เขากลับไม่สนใจพวกเธอ ซึ่งผิดไปจากนิสัยของเขา ที่มักจะชอบหว่านเสน่ห์กับบรรดาสาวๆที่มาลายล้อมรอบตัว และไม่ว่าเขาจะร่วมงานกับดาราหรือนักร้องคนไหน ก็มักจะตกเป็นข่าวฉาวว่าคบกับดาราหรือนักร้องคนนั้นเกือบทุกครั้ง ทั้งที่ข่าวเหล่านั้นบางข่าวก็ไม่มีมูลความจริงเลย และเพราะมีข่าวทำนองนี้ตามหน้าหนังสือพิมพ์ หรือแม้แต่ในหนังสือนิตยสารซุบซิบดาราให้เห็นอยู่บ่อยครั้ง อีกทั้งจองมินเป็นคนที่ชอบเปลี่ยนคู่ควงอยู่บ่อยๆ พฤติกรรมเหล่านี้เองที่ทำให้เขาได้รับฉายาคาสโนวาตัวพ่อ แต่ในค่ำคืนนี้เขาไม่ได้สนใจผู้หญิงคนไหนเลย แต่กลับกระวนกระวายดูนาฬิกาสลับกับการมองไปที่ประตูทางเข้า เหมือนกับว่าจะรอการปรากฏตัวของใครสักคน จนกระทั่งยองซูเดินมาตบที่บ่าของเขาอย่างแรง ทำไมคืนนี้นายดูแปลกไป เหมือนจะมองหาใครสักคนอยู่ตลอดเวลา ฉันถามนายจริงๆเถอะ ว่านายกำลังรอใครอยู่กันแน่ เปล่า ผมไม่ได้รอใคร เขาตอบพร้อมกับหันไปหยิบเครื่องดื่มจากบริกร แต่ยองซูมองเขาไม่วางตา นายรอคุณวีก็พูดมาตรงๆเถอะน่า มาทำเป็นกลัวเสียฟอร์มอยู่ได้ สุดท้ายจองมินก็รับสารภาพออกมา โอเค ผมยอมรับก็ได้ ว่าผมรอเขาอยู่ ทำไมป่านนี้ยังไม่มาสักที มัวไปทำอะไรอยู่ที่ไหนนะ ก็แค่นี้เอง ยอมรับออกมาก็สิ้นเรื่อง ทำเป็นกลัวเสียฟอร์มไปได้ เธอเดินมาโน่นแล้ว ว้าว สวยชะมัด แถมแต่งตัวเซ็กซี่อีกต่างหากด้วย จองมินรีบหันกลับไปมองที่ประตูทางเข้า และเขาก็พบว่าเธอกำลังยืนคุยอยู่กับผู้ชายกลุ่มหนึ่ง ซึ่งก็คือผู้บริหารของบริษัทที่จ้างเธอมาทำโฆษณาให้นั่นเอง คืนนี้เขายอมรับว่าเธอสวยมาก ในชุดลาตรีสั้นสายเดี่ยวสีดำเข้ารูป ซึ่งตัดกับสีผิวของเธอ ดูก็รู้ว่าเป็นชุดแบรนด์เนมยี่ห้อดัง โดยปกติแล้ว จองมินชอบที่จะให้ผู้หญิงที่เขาควงแต่งตัวเปิดเผยสรีระที่สวยงาม แต่ไม่รู้ทำไมคืนนี้ เขาถึงรู้สึกไม่พอใจที่วีนัสแต่งตัวแบบนี้มาร่วมงาน ที่สำคัญ เขาไม่อยากที่จะให้ผู้ชายอื่นมองเธอด้วยสายตาชื่นชมแบบนั้น เขาจึงเดินเข้าไปหาเธอ พร้อมกับพูดเอ่ยปากขอตัวเธอออกจากผู้ชายกลุ่มนั้น โดยบอกว่าเขามีเรื่องที่จะต้องคุยกับหญิงสาว วีนัสยอมเดินตามเขามา แต่ในเมื่อเขายังไม่มีทีท่าว่าจะพูดอะไรกับเธอสักทีก็เลยถาม คุณมีอะไรจะคุยกับฉันเหรอคะ เขาไม่ตอบคำถามนั้น แต่เลือกที่จะถามกลับไป ทำไมคุณถึงแต่งตัวแบบนี้ เมื่อวีนัสหายงง เธอก็ตอบคำถามของเขา ฉันก็แต่งชุดปกติเวลาฉันไปงาน ไม่เห็นเคยมีปัญหาอะไร มีสิ ทำไมจะไม่มี ปัญหาน่ะมีแน่ เพราะผมไม่ชอบให้คุณแต่งตัวโป๊มาล่อเสือล่อจระเข้แถวนี้ ฉันจะแต่งตัวยังไง มันก็เป็นเรื่องของฉัน ไม่เกี่ยวกับคุณ เมื่อพูดจบก็เดินไปทักทายคุณวิว โดยไม่ได้ให้ความสนใจเขาอีก นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้จองมินโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหน มาแสดงกริยาหมางเมินกับเขาเช่นนี้มาก่อน เขามองตามเธอไปด้วยสายตามุ่งมั่นว่า เขาจะต้องพยายามเอาชนะเธอ และทำให้เธอหันมาสนใจเขาให้ได้ ถึงตอนนั้นเขาจะแก้เผ็ดเธอให้สาสมกับสิ่งที่เธอทำไว้กับเขา ยองซูเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดทำให้เขาเดินเข้าไปหาจองมิน ไงเสือ โดนผู้หญิงเมิน เจ็บใจละสิ ว่าแต่คืนนี้คุณวีเธอสวยนะ แต่งตัวเด็ดไปเลย กินขาดสาวทุกคนในงานคืนนี้เลยนะนายว่าไหม แต่ไม่มีคำตอบจากชายหนุ่มที่ยืนอยู่ข้างตัว และก่อนที่ยองซูจะเดินไป เขาก็ไม่ลืมที่จะกำชับจองมิน พรุ่งนี้จะต้องออกเดินทางแต่เช้า ถ้าไงคืนนี้นายก็อย่าดื่มให้มันมากนักล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าจะตื่นไม่ไหว แต่ชายหนุ่มแทบจะไม่ได้สนใจต่อสิ่งรอบตัว สิ่งที่ทำให้เขาสนใจมีอยู่สองอย่างคือเหล้าและวีนัสเท่านั้น ระหว่างที่เขาดื่มนั้น เขาคอยแต่จ้องมองเธอไม่วางตา คอยสังเกตว่าจะมีหนุ่มคนไหนที่มาคอยมองหน้าอกของเธอ หรือคอยเกาะแกะเธอบ้าง ก็ดูชุดที่เธอใส่ก็สิ เห็นแล้วหงุดหงิดเป็นบ้า ที่สำคัญ ตัวเขาเองก็อยากที่จะเข้าไปดึงเสื้อของเธอออก เพื่อที่จะมองให้เห็นชัดๆเช่นกัน ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรไปทำไมถึงคิดแบบนั้นทั้งที่จริงแล้วเขาก็ผ่านผู้หญิงมาเยอะ แต่ไม่มีผู้หญิงคนไหนทำให้เขากระวนกระวายใจได้มากเท่าผู้หญิงคนนี้มาก่อน ที่สำคัญไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนที่กล้าปฏิเสธหรือไม่แยแสเขาเหมือนเช่นที่เธอทำ และเหมือนวีนัสจะรู้เธอจึงไม่ยอมเปิดโอกาสให้เขาได้เข้าใกล้ตัวเธอหรืออยู่กับเธอตามลำพังเลยสักครั้ง จนกระทั่งเขาเห็นเธอเดินไปเข้าห้องน้ำจึงเดินตามไปดักรอเธอที่หน้าห้องน้ำ เรามีอะไรต้องคุยกัน จองมินเอ่ยขึ้นด้วยใบหน้าบึ้งตึงคุณมีอะไรก็รีบพูดมาสิ วีนัสเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงมึนตึงไม่แพ้กัน คืนนี้คุณกะจะล่อผู้ชายทุกคนที่ผ่านมาในสายตาเลยหรือไงเขาเสียงดังขึ้นด้วยความโมโหเมื่อนึกถึงใบหน้าของหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ที่จ้องมองหญิงสาว จองมินก็รู้สึกทนไม่ได้อีกต่อไป และผู้หญิงคนนี้ก็ดูร้ายกาจไม่ใช่น้อยเหมือนหล่อนจงใจปั่นหัวเขาเล่นด้วยการไปพูดคุยสนิทสนมกับผู้ชายไปทั่ว แต่กับเขาเธอกลับทำท่ารังเกียจที่จะอยู่ใกล้ชิดทำอย่างกับเขาเป็นตัวเชื้อโรค จองมินกระชากหญิงสาวเข้ามาในอ้อมกอดโดยที่วีนัสไม่ทันได้ระวังตัว และยังไม่ทันที่จะได้ส่งเสียงร้อง จองมินก็แนบริมฝีปากลงไปบดขยี้ริมฝีปากบางอย่างหนักหน่วงเหมือนจงใจที่จะลงโทษเธอที่บังอาจมาปั่นหัวเขาเล่นเนิ่นนานกว่าชายหนุ่มจะยอมถอนริมฝีปากออกมา วีนัสหายใจหอบทีทั้งโกรธทั้งอาย เธอผลักอกชายหนุ่มเต็มแรงก่อนที่จะวิ่งออกไปจากที่นั่นทันที จองมินเซไปเล็กน้อยจากแรงผลักนั้นวีเดี๋ยวก่อนฟังผมก่อนเขาพูดและรีบวิ่งตามเธอไปแต่ช้าเกินไป วีนัสรีบวิ่งเข้าลิฟต์และปิดประตูทันทีจองมินรู้สึกฉุนเฉียวที่เธอไม่ยอมรอเขาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้พอเริ่มมีคนจำเขาได้ และหันมาให้ความสนใจในตัวเขา ทำให้เขาต้องเดินกลับเข้าไปในงานอีกครั้งเพื่อบอกพี่ยองซูว่าเขาจะกลับขึ้นห้องพักก่อน ยิ่งใกล้วันที่จะถ่ายทำสปอตโฆษณาวีนัสก็ดูจะยิ่งยุ่งกับการเตรียมงานเธอเตรียมความพร้อมทุกอย่างไม่ให้บกพร่องเพราะรู้ถึงความเรื่องมากของตัวพรีเซนเตอร์โฆษณาตัวนี้เป็นอย่างดีเกือบสามอาทิตย์แล้วสินะนับจากเหตุการณ์ในวันนั้นที่เขาทำกับเธอ เหมือนเธอเป็นผู้หญิงง่ายๆที่เขาเคยผ่านพบมาป่านนี้ก็อาจจะลืมมันไปแล้วก็ได้ว่าทำอะไรไว้กับเธอบ้างแต่สำหรับเธอแล้วมันเหมือนเป็นรอยที่ลบเท่าไหร่ก็ลบไม่ออกเพราะความจริงแล้วเธอเองก็ไม่ได้รู้สึกรังเกียจกับสิ่งที่เขาทำกับเธอเพียงแต่ว่าเธอไม่อยากให้เขาคิดว่าเธอเป็นผู้หญิงง่ายๆที่เขาจะทำอะไรกับเธอแบบนั้นเมื่อไหร่ก็ได้ พี่วีพี่วีครับบอสเรียกพี่พี่ไปพบ ลูกน้องคนสนิทบอกกับวีนัสแต่เธอกลับนิ่งเฉยเหมือนไม่รับรู้ถึงการบอกเล่าของเขาทำให้นบเข้ามาเรียกพร้อมกับจับแขนเธอ พี่วีเป็นอะไรหรือเปล่าครับ หญิงสาวถึงรู้สึกตัว นบพูดว่าอะไรนะพี่ไม่ทันได้ฟัง ผมบอกว่าบอสเรียกพี่วีให้เข้าไปพบในห้องทำงานเดี๋ยวนี้เลยครับ ทำไมช่วงนี้พี่วีดูจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวยังไงชอบกล ไม่เป็นอะไรแน่นะครับ พี่ไม่เป็นอะไร ขอบใจที่เป็นห่วง ขอตัวไปพบบอสก่อนนะ พูดจบเธอก็เดินจากไป วีนัสเคาะประตูห้องพร้อมกับเปิดเข้าไปถามเจ้านายของเธอ นบบอกว่าบอสอยากพบวี มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่าคะ นั่งก่อนสิคุณวี ผมมีเรื่องจะขอร้องคุณ เธอนั่งลงตรงข้ามบอสและถามด้วยความแปลกใจ ขอร้อง บอสมีเรื่องอะไรจะขอร้องวีเหรอคะ ถ้าวีทำได้แล้วก็วียินดีช่วยเต็มที่เลยค่ะ ผมจะบอกคุณยังไงดีนะ คือผมเพิ่งจะวางสายจากคุณวิว เธอโทรมาบอกผมว่าพรีเซนเตอร์ของเธอแจ้งความจำนงมาว่า เขาต้องการที่จะให้คุณเป็นคนไปคอยดูแล และคอยอำนวยความสะดวกให้กับเขา คุณวิวจึงขอร้องมาทางผม ให้ผมมาพูดกับคุณอีกทีนึง อะไรนะคะ บอสคะ พวกเขาเข้าใจอะไรผิดไปหรือเปล่า วีเป็นครีเอทีฟนะคะ ไม่ใช่คนดูแลศิลปิน และอันที่จริง คุณวิวคงจะจัดเตรียมทีมงานมาทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว วีไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องให้วีเป็นคนทำหน้าที่นี้ อีกอย่างมันก็อยู่นอกเหนือหน้าที่และความรับผิดชอบของวีด้วย เธอตอบคุณนัทด้วยความไม่พอใจ ใจเย็นๆก่อนนะคุณวี และฟังผมพูดให้จบก่อน ที่จริงแล้วคุณวิวเขาก็จัดเตรียมทีมงานที่จะทำหน้าที่นี้อยู่แล้ว เพียงแต่ทางบริษัท เอส แอนด์ เค แจ้งมาว่าจองมินอยากที่จะให้คุณเป็นคนทำหน้าที่นี้ เพราะว่าคุณเป็นคนดูแลโปรเจกต์นี้ ถ้าเขามีปัญหาติดขัดอะไร เขาจะได้คุยกับคุณได้โดยตรง คุณนัทผ่อนลมหายใจก่อนที่จะอธิบายให้หญิงสาวฟังถึงความจำเป็นนี้ คุณวิวเองก็รู้สึกลำบากใจ เพราะเธอเป็นคนกลางคอยประสานงาน แต่เมื่อเจ้านายของเธอสั่งลงมาแบบนี้ เธอจึงต้องโทรมาขอร้องผม และรบกวนให้คุณเป็นคนทำหน้าที่นี้ ผมรู้ว่านี่มันเป็นสิ่งที่นอกเหนือจากหน้าที่และความรับผิดชอบของคุณ ผมจึงอยากจะขอร้องให้คุณยอมสักครั้ง มันจำเป็นมากเลยเหรอคะบอส เธอกล่าวออกมาในที่สุด หลังจากที่เธอพยายามที่จะข่มความโกรธ จะว่าจำเป็นมันก็จำเป็นนะ เพราะว่าทางบริษัทลูกค้าเขาต้องการที่จะให้จองมินมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโฆษณาตัวนี้ ถึงขนาดยอมจ่ายค่าตัวให้เขาในอัตราที่สูงมากกว่าปกติ ได้ค่ะบอส วีจะทำเพราะเห็นแก่บอสนะคะ แล้ววีจะต้องทำอะไรบ้างคะ พรุ่งนี้คุณจะต้องไปรับจองมินและทีมงานของบริษัท เอส แอนด์ เค ที่จะเดินทางมาพร้อมกับเขาที่สนามบิน เครื่องจะลงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า นาที ถ้ายังไงผมจะให้คุณวิวโทรมาบอกรายละเอียดกับคุณอีกที แค่นี้ใช่ไหมคะบอส ถ้าไม่มีอะไรแล้ว วีขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ แต่ก่อนที่หญิงสาวจะเดินออกจากห้องไปนั้น นัทได้พูดขอบใจลูกน้องสาวของตนอีกครั้ง คุณวี ผมรู้ว่าการที่ผมขอร้องให้คุณทำแบบนี้ มันทำให้คุณอึดอัดใจ แต่คุณก็ยังยอมทำเพื่อบริษัทของเรา ขอบคุณมากครับ บอสไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ถ้าวีรับปากแล้ววีจะทำให้ดีที่สุดค่ะ พูดจบเธอก็เดินออกจากห้องไป หลังจากนั้นไม่นาน เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นที่โต๊ะทำงานของเธอ แต่เธอยังคงนั่งนิ่งเฉย ไม่ยอมรับโทรศัพท์ ปล่อยให้มันดังอยู่อย่างนั้น นบจึงเดินมารับโทรศัพท์แทน คุณวิวต้องการจะพูดสายกับพี่วีครับ เมื่อวีนัทรับสายก็ได้ยินเสียงปลายสายพูดด้วยความเกรงใจ คุณวีคะ วิวเองนะคะ วิวจะโทรมาขอบคุณคุณวี ที่รับปากจะดูแลพรีเซนเตอร์ของเรา แล้วก็จะโทรมาบอกรายละเอียดเรื่องของ flight ในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ ทีมงานของ เอส เอ็น เค จะโดยสารมากับสายการบิน ที จี หกสามเจ็ด เครื่องจะมาถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงห้าสิบห้า ค่ะ คุณวีไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ วิวได้เตรียมคนจัดการเรื่องนี้ไว้แล้ว เพียงแค่คุณวีเดินทางไปรับคุณจองมิน รวมถึงทีมงานของเขาที่สนามบิน และไปส่งเขาเข้าพักที่โรงแรม ที่ทางเราได้จัดเตรียมไว้ให้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเราได้ติดต่อไว้ล่วงหน้าหมดแล้วค่ะ หลังจากที่หญิงสาวฟังจบ เธอจึงถามกลับไป คุณวิวจะให้วีขับรถไปเจอที่สนามบินเลย หรือว่าจะให้วีไปพบกับคุณวิวที่ออฟฟิศก่อนคะ วิวรบกวนคุณวีมาที่ออฟฟิศของวิว และเดินทางไปพร้อมกับรถตู้ของบริษัทได้ไหมคะ คุณวีจะสะดวกหรือเปล่าคะ หรือจะให้รถของบริษัทแวะไปรับคุณวีดีคะ เอาเป็นว่าวีจะไปถึงที่ออฟฟิศของคุณวิวตอนประมาณเก้าโมงเช้าก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณคุณวีมากนะคะ เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ ค่ะ แล้วพบกันพรุ่งนี้ พูดจบก็วางสาย พร้อมกับถอนหายใจออกมาอย่างเหนื่อยใจ นบลูกน้องคนสนิทของเธอรีบเสนอหน้ามาถามหญิงสาว เกิดอะไรขึ้นเหรอคะพี่วี พี่ถึงได้ถอนหายใจเสียงดังซะขนาดนั้น บอสมาขอร้องให้พี่ไปทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลศิลปิน ตลอดระยะเวลาที่เขามาถ่ายทำโฆษณาตัวนี้จนเสร็จ ฮะ เขายิ่งใหญ่มาจากไหนกัน ถึงทำให้บอสใหญ่ของเราต้องมาขอร้องพี่วีด้วยตนเองแบบนี้ จองมิน นายแน่มาก เอ๊ะ หรือว่าเขาจะแอบชอบพี่วี จะว่าไปแล้วเขาก็หล่อดีนะ ทั้งหล่อทั้งดูดีมีสไตล์ เป็นขวัญใจของสาวๆ พูดจบก็หัวเราะออกมาก่อนจะเดินกลับไปนั่งทำงานต่อ วีนัสได้แต่ลำพึงลำพันกับตัวเอง เขาไม่ได้ชอบพี่หรอกนก แต่เขาต้องการที่จะแกล้งพี่ต่างหาก ไม่รู้ว่าโกรธกันมาแต่ชาติปางไหน จากนั้นก็เริ่มลงมือทำงานของตนเองต่อไป ณ สนามบินสุวรรณภูมิ วีนัสนั่งรอต้อนรับจองมินและทีมงานของเขาด้วยสีหน้านิ่งเฉย ไม่บ่งบอกอารมณ์ความรู้สึกใดๆ อยู่ภายในห้อง วี ไอ พี เธอรอจนกระทั่งจองมินยองซูและทีมงานของเขาอีกห้าคนเดินเข้ามาในห้อง วีนัสปล่อยให้ทีมงานของคุณวิวกล่าวทักทายพวกเขา และถามถึงการเดินทางว่าสะดวกเรียบร้อยดีไหม เวลานั้นเองที่ยองซูเดินตรงมาทักทายวีนัส ด้วยท่าทีไม่แปลกใจที่เขาพบเธอในวันนี้ สวัสดีครับคุณวี ดีใจที่ได้พบกับคุณอีกครั้ง สบายดีนะครับ เธอยิ้มอย่างสดใส สวัสดีค่ะคุณยองซู วีสบายดีค่ะ การเดินทางเป็นยังไงบ้างคะ การเดินทางก็เรียบร้อยดีครับ ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าพร้อมแล้ว เราไปที่รถและเข้าพักที่โรงแรมกันเลยดีไหมคะ พวกคุณเดินทางมาเหนื่อยๆ จะได้พักผ่อนให้เต็มที่ เตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ที่เราจะต้องเริ่มถ่ายทำโฆษณากัน ยองซูพยักหน้าแทนคำตอบ เชิญทางนี้เลยค่ะ พูดจบวีนัสก็เดินนำออกไป และเดินผ่านจองมินไปโดยไม่ทักทายเขา ไม่แม้แต่จะปลายตามอง เธอทำเหมือนกับว่าเขาเป็นอากาศธาตุที่มองไม่เห็น และนี่เองที่สร้างความไม่พอใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก ทั้งที่ตัวเขารู้สึกตื่นเต้นดีใจ และนับวันรอที่จะได้พบกับเธออีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์ที่เขาจูบเธอในวันนั้น มันผ่านมาสามอาทิตย์แล้วสินะ เธอยังโกรธเขาอยู่อีกหรือเปล่า เขาคิดและเดินให้เร็วขึ้น เพื่อที่จะเดินให้ทันเธอ และก็พูดกับเธอด้วยมาดกวนๆตามแบบฉบับของเขา ใจคอคุณจะไม่พูดทักทายผมสักนิดเลยเหรอ เราไม่ได้พบกันตั้งสามอาทิตย์เชียวนะ คุณไม่คิดถึงผมบ้างเลยหรือไง หรือว่ายังโกรธผมไม่หายที่ผมจูบคุณในวันนั้น วีนัสตอบกลับไปโดยที่ไม่หันไปมองหน้าของเขาด้วยซ้ำ ทำไมฉันจะต้องไปคิดถึงคุณให้เปลืองสมองด้วย แล้วคุณจะพูดเรื่องนั้นขึ้นมาอีกทำไม ฉันลืมมันไปหมดแล้ว จูบของคุณในคืนนั้น มันไม่ได้มีความหมายอะไรสำหรับฉันสักนิด พูดจบก็เดินนำหน้าเขาและคนอื่นๆมาขึ้นรถ เพื่อนำไปยังที่พัก ตลอดระยะเวลาที่นั่งกันมาในรถ ไม่มีใครพูดอะไร ต่างคนต่างเงียบจนถึงโรงแรม และต่างก็แยกย้ายกันไปพักผ่อน วีนัสเดินมาพร้อมจองมินและยองซู เพื่อพาพวกเขามาส่งที่ห้องพัก รวมถึงเพื่อดูแลความเรียบร้อย ห้องนี้ของคุณ หญิงสาวหันมาพูดกับจองมินด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ จากนั้นก็หันไปพูดกับยองซู ห้องของคุณอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขานะคะ พวกคุณจะได้ติดต่อกันได้สะดวก ยองซูพยักหน้าตอบ และเดินเข้าไปในห้องของเขา เมื่อวีนัสหันมาเห็นจองมินยังยืนอยู่ที่เดิมไม่เข้าห้องพักไปสักที ก็เลยถามด้วยความสงสัย แล้วคุณยืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ ทำไมไม่เข้าไปในห้องของคุณ ผมก็รอคุณไง รอฉัน รอทำไม เธอพูดโพล่งออกไปอย่างแปลกใจ ก็คุณจะต้องเป็นคนดูแลผมไม่ใช่เหรอ ผมเดินทางมาถึงเหนื่อยๆยังไม่ได้กินอะไรมาเลย คุณจะมาทิ้งกันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไง หมดหน้าที่ของฉันแล้ว ในเมื่อคุณหิว คุณก็ลงไปหาอะไรกินเองสิ ถ้าคุณไม่อยากที่จะลงไป ก็โทรสั่ง room service ให้เขาขึ้นมาส่งก็ได้ ง่ายๆแบบนี้ทำเป็นไหม ทำเป็น แต่ผมอยากให้คุณทำให้ เขาตอบพร้อมกับเปิดประตูห้องค้างเอาไว้ จากนั้นก็หันมามองหน้าเธอ พร้อมกับพูดท้าทาย เข้ามาก่อนสิ หรือว่าคุณไม่กล้า พูดจบเขาก็เดินเข้าห้องไป แม้ในใจของหญิงสาวจะกลัวเขาอยู่บ้าง แต่ปากเจ้ากรรมดันตอบเขาออกไปอีกอย่าง ทำไมฉันจะต้องกลัวคุณด้วย ไม่มีทางซะละ คุณอยากจะกินอะไร จองมินยืนกอดอกมองหญิงสาวไม่วางตา อะไรก็ได้ แต่ผมขอเป็นอาหารไทยนะ ซูยอนบอกผมว่าอาหารไทยอร่อย ผู้หญิงไทยก็น่ากิน เอ้ย น่ารัก วีนัทเดินไปยกหูโทรศัพท์ เพื่อสั่งอาหารไทยสามสี่อย่างให้ขึ้นมาส่งที่ห้องของเขา หมดธุระของคุณแล้วใช่ไหม ฉันจะได้ไปสักที ยัง คุณยังต้องอยู่กับผม จนกว่าผมจะบอกให้คุณไปได้ อย่าลืมสิว่าคุณมีหน้าที่ที่ต้องคอยดูแลผม จะต้องให้ผมเตือนคุณอีกกี่ครั้ง เขาพูดกับเธอด้วยท่าทางยียวนกวนประสาท วีนัทพยายามอย่างยิ่งที่จะไม่ต่อปากต่อคำกับเขา แต่เธอก็ทำไม่ได้อย่างที่ตั้งใจไว้ เพราะรู้ดีว่าที่เขาทำแบบนี้ก็เพื่อที่จะแกล้งเธอ นี่คุณคงไม่ได้หมายความว่าจะต้องให้ฉันคอยอยู่ดูแลคุณตลอดเวลาหรอกนะ ฉันไม่มีเวลาว่างมากมายขนาดนั้น และฉันก็มีงานที่จะต้องทำอีกมาก อย่าพูดเสียงดังไปสิ เดี๋ยวห้องอื่นเขาได้ยิน เขาจะเข้าใจผิดคิดว่าสามีภรรยากำลังทะเลาะกัน สามีภรรยางั้นเหรอ ใครอยากเป็นภรรยาของคุณไม่ทราบ พูดให้ดีๆนะ จองมินเพียงแต่ยักคิ้วให้เธอ และชี้มือไปที่เธอ ก็คุณไง คุณรู้ไหม มีแต่คนอยากได้ตำแหน่งนี้กันทั้งนั้น แต่ผมเก็บตำแหน่งนี้ให้คุณโดยเฉพาะเลยนะ ไม่จำเป็นเลย เพราะฉันไม่อยากได้ คุณเก็บไปให้กับผู้หญิงอื่นที่อยู่รอบตัวคุณเถอะ มีเยอะนักไม่ใช่เหรอ จองมินหัวเราะอย่างพึงพอใจ พูดแบบนี้เหมือนคุณกำลังหึงผมอยู่นะ รู้ตัวหรือเปล่า หึงคุณ อย่าสำคัญตัวผิดไปหน่อยเลย คนที่จะหึงกันได้ เขาต้องรักกัน ส่วนฉัน เกลียดขี้หน้าคุณจะตายไป แล้วฉันจะไปหึงคุณทำไม เธอตอบกลับไปอย่างไม่ยอมลดละ คุณจำคำพูดของคุณไว้นะ เพราะผมจะทำให้คุณเปลี่ยนใจมารักผมให้ได้ ฝันไปเถอะ มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้อยู่แล้ว ไร้สาระ เรามาลองดูกันนะว่า ระหว่างคุณกับผม ใครจะเป็นฝ่ายชนะ เขาเดินเข้ามาพูดกับเธอ ใบหน้าของทั้งสองฝ่ายอยู่ห่างกันไม่ถึงคืบ ฉันไม่มีเวลาที่จะมาเล่นเกมบ้าบอนี้กับคุณหรอก หญิงสาวกล่าวด้วยน้ำเสียงมีโมโห แต่ผมจะทำ ผมจะขโมยหัวใจของคุณมาไว้กับผมให้ได้ ผมทำได้แน่ ว่าแต่คุณเองเถอะ ดูแลหัวใจของคุณให้ดีก็แล้วกัน ระวังมันจะทรยศเจ้าของมารักผมเข้า เขาพูดพร้อมกับใช้หลังมือของเขาลูบไล้แก้มเนียนใสของเธอ หญิงสาวตกใจ รีบปัดมือเขาออกไปอย่างแรง แต่ยังไม่ทันที่จะได้ต่อปากต่อคำก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นซะก่อน เขาตะโกนถามออกไป ใคร ผมมาส่งอาหารครับ ระฆังหมดยกพอดี ฝากไว้ก่อน เขาพูดพร้อมรอยยิ้มและหลิ่วตาให้เธอ จากนั้นก็เดินไปเปิดประตูให้บริกร ยกอาหารมาวางที่โต๊ะ จองมินหยิบเงินค่าทิปให้บริกร จากนั้นก็เดินไปดูอาหาร ปากก็พูดชักชวนหญิงสาวให้มากินอาหารด้วยกัน เราสองคนมาทำสัญญาสงบศึก และมากินอาหารกันก่อนดีกว่า ฉันยังไม่หิว คุณกินของคุณไปเถอะ มากินเป็นเพื่อนผมนะ ผมรับรองว่าถ้าเรากินเสร็จเมื่อไหร่ ผมจะปล่อยคุณกลับไปทำงานของคุณ เธอเดินตรงมาหาเขา พูดจริงใช่ไหม ถ้าฉันยอมกินอาหารมื้อนี้กับคุณ คุณจะปล่อยฉันให้กลับไปทำงานของฉัน เขาพยักหน้าและยิ้มให้เธอ ยิ้มชนิดที่สาวไหนได้เห็นเป็นต้องหลงละเมอเพ้อพกไปอีกนานทีเดียว แต่มันใช้ไม่ได้ผลกับวีนัส ใช่ แต่ว่าคุณต้องกลับมากินอาหารมื้อเย็นกับผมตอนหนึ่งทุ่ม ไหนคุณบอกว่าคุณจะปล่อยให้ฉันไปทำงานของฉันยังไงล่ะ ก็ใช่ไง แต่ว่าคุณต้องมาดูแลผมเรื่องอาหารเย็นสิ ไม่ต้องมาอ้างเรื่องงานเลยนะ ผมรู้ว่าคุณเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว คุณเลือกเอาเองก็แล้วกันนะวี ว่าจะกลับไปทำงานของคุณ แล้วตอนเย็นก็แวะมากินอาหารค่ำกับผม หรือว่าคุณจะอยู่กับผมแบบนี้ไปจนถึงเวลาอาหารเย็น ก็ได้ ฉันจะกลับไปทำงานของฉัน และจะกลับมาหาคุณตอนหกโมงครึ่งก็แล้วกัน เธอบอกเขาในที่สุด จากนั้นทั้งสองคนก็เริ่มลงมือกินอาหารกลางวันด้วยกัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบนิยายเรื่องนี้ก็ฝากแชร์ด้วยนะคะ และก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Love Novel Channel by นุช กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเวลาที่นุชลงคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดความสนุกไปพร้อมกัน พบกันใหม่ตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ